สวัสดีค่ะสิรินภา ปัทวีไพศิษฐ์ค่ะ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท BYD HC Group นะคะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะ ปี 2568 นะคะ ขออวยพรให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สุปตาวงศ์สวัสดิ์นะคะ โจ๊กกี้ค่ะ ผู้จัดการ BYD HC เทพารักษ์กม 20 นะคะ ในวันขึ้นปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ลูกค้าของ BYD HC Group ทั้งทุกท่านนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขเฮงๆปังๆในวันปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ ธนาทิตย์ไตรรัตน์ชัชวาลผู้จัดการฝ่ายขาย HC ปทุมธานี ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวัง ร่ำรวยรุ่งเรืองทุกประการนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกที่นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับธีรชัยเอี่ยมโมลีนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายขาย BYD HC ประจำสาขาอ้อมน้อยนะครับ ก็ให้ลูกค้าทุกๆท่านมีความสุขนะครับ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า สุขภาพแข็งแรงตลอดปีเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบีนะคะผู้จัดการฝ่ายขาย BYD HC สมุทรสาครค่ะก็ขอมาอวยพรปีใหม่นี้นะคะขอให้ลูกค้าทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะแล้วในปี 68 อย่าลืมมาใช้บริการ BYD HC สมุทรสาครกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะแหม่มผู้จัดการฝ่ายขาย BYD HC สมุทรสงครามค่ะ เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่แหม่มขออวยพรให้คุณลูกค้าทุกๆท่านมีความสุขสมหวังทุกๆด้าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชัดชัยไทยประสิทธิ์ผู้จัดการทั่วไปของ SC Group ในปีใหม่นี้ผมขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่าน มีสุขภาพที่แข็งแรง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ตลอดปี 68 และตลอดไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกิตเนศวงศ์ศรีธนนท์ผู้จัดการทั่วไป BYD HC BKK ปทุมธานีครับ ปีใหม่นี้ปี 2568 ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีแต่ความสุขกายสบายใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับเฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วิชุตา ผัไทยสิทธิ์ BYD HC Group ผู้จัดการทั่วไป ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอให้คุณลูกค้าทุกท่าน มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดไปและตลอดปีใหม่นี้นะคะ
สวัสดีครับ ผมกรณ์ ผู้ละหง Head of Operation ของ HC Group นะครับ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ในปี 2568 นี้ ผมเองนะครับในฐานะตัวแทนของพนักงาน HC Group BYD ทุกท่าน นะครับ ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ มีความสุขตลอดปี 68 สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ โชคดีตลอดไปนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมธนาธร กาญจนบัตร กรรมการผู้จัดการบริษัท BYD HC Group ในปีใหม่ 2568 นี้ ขออวยพรให้ลูกค้า SC ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง และขับขี่ปลอดภัย สวัสดีครับ